สวัสดีครับนักศึกษาที่ลงทะเบียน MIC101 นะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง Cell Cycle and Cellular Reproduction กันนะครับ สำหรับ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายของโมดูลที่ 1 ของ Cellular Biology แล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้เรามาดู 2 ส่วนก็คือการแบ่งเซลล์ของโปรคาริโอต และก็การแบ่งเซลล์ของยูคาริโอตกันนะครับ ว่า ทั้งสองเนี่ยมีการสร้างเซลล์ใหม่อย่างไร ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรื่องนี้ครับ เราจะมาสนใจที่โปรคาริโอตก่อน นะครับ โปรคาริโอตเนี่ยครับเราเรียนอะไรบ้างใน part นี้ อย่างแรกเลยเรามาเจาะลึกของโครโมโซมมากขึ้น ว่าโปรคาริโอตนี่มีลักษณะอย่างไร การแบ่งแบบ binary fission เป็นอย่างไรกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แบ่งตามสไลด์อาจารย์เลย สามารถดูสไลด์อาจารย์ประกอบได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้เรื่องนั้นนะครับ เรามารู้เรื่องของ haploid diploid นะครับ ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับเรื่องนี้ก็คือ haploid เนี่ยยีนนะครับมี 1 อันมี 1 อัน ซึ่ง haploid นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรคาริโอตเซลล์แล้วก็ยูคาริโอตเซลล์แค่บางชนิดนะครับ ส่วน diploid ก็คือมี 2 แท่งซ้ำกัน แค่นั้นเองมียีนซ้ำกัน 2 อัน อย่างเช่นนะครับ มนุษย์เราเองเนี่ยแหละ แล้วก็ยูคาริโอตส่วนมากเลยนะครับ มาที่โปรคาริโอตโครโมโซมนะครับ อย่างที่เราเคยรู้ในเรื่องของที่แล้วนะครับ cell structure เรารู้ว่าโปรคาริโอตนะครับไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์นิวเคลียส ดังนั้นเขา จะมี DNA หรือโครโมโซมนะครับลอยอยู่ในบริเวณหนึ่งที่ชื่อว่านิวคลีออยด์ซึ่ง โครโมโซมของเขาครับ มันมีแค่อันเดียว ที่จำเป็นนะครับ ปกติแล้ว เขาจะมีแค่อันเดียวเลย เห็นได้ว่าเขาเป็น circular โครโมโซมนะครับ ก็คือเป็นวงวง อะไรแบบนี้นะครับ หรือบิดบิดไปแต่มันจะเป็นวงแบบนี้ ซึ่งการแบ่งเซลล์ใหม่นะครับของเขาอะครับ สำหรับการแบ่งเซลล์ของโปรคาริโอตนะครับ เราเรียกว่า binary fission นะครับ ถึงสไลด์จะเขียนว่าการแบ่งเซลล์ของแบคทีเรียก็ตามนะครับ สามารถรวมถึงโปรคาริโอตได้ การแบ่งเซลล์ของ binary fission นะครับ คือการแบ่งเซลล์แม่ไปสู่เซลล์ลูก 2 เซลล์ โดยลำดับที่ 1 คือเขาจะจำลองโครโมโซมก่อนแล้วค่อยแบ่งไซโตพลาซึมเป็น 2 เซลล์อย่างเท่ากัน มาดูที่การแบ่งโครโมโซมก่อนนะครับ โครโมโซมของเราจะเริ่มต้นที่ origin และใช้ liposome นะครับ คัดลอกไปถึง termination site ดูภาพตรงกลางนะครับ มันจะมี โครโมโซมเก่ากับโครโมโซมใหม่ที่ถูกคัดลอกโดย liposome และมันจะมาถึงที่ terminal site และมันก็แตกออกจากกัน แบบนี้เสร็จแล้ว มันก็จะแบ่งโดยใช้ septum นะครับ ออกมาเป็นครึ่งหนึ่ง ลักษณะของการแบ่งโปรคาริโอตก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เน้นกันในเรื่องนี้ ดังนั้นเราไปเน้นในเรื่องถัดไปคือ eukaryote cell cycle นะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับ เป็นการแบ่งเซลล์ของยูคาริโอตหรือ cell cycle ของยูคาริโอตนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ